สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้อากาศที่ไอร์แลนด์เริ่มหนาวแล้วนะคะ ซึ่งปุยเนี่ยก็คือจะใส่เสื้อเนี่ยคอจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จะเริ่มเป็นคอเต่า เราต้องบอกเลยว่าที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยตอนแรกปุยที่ย้ายมาอยู่เนี่ยปุยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฤดูหนาวเนี่ยคนจะใส่เสื้อกันสีดำทั้งเมืองเลยก็คือดำทั้งเสื้อดำทั้งกางเกงเสื้อแจ็คเก็ตก็ดำหลังจากที่เริ่มคุ้นเคยก็เริ่มปรับตัวก็คือจะกลายเป็นสีดำไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูหนาวเนี่ยคือดำทั้งเมืองเลยคนก็ใส่เสื้อสีดำอากาศนะคะก็แบบหนาวมืดมิดทุกอย่างมืดเร็วเมืองก็จะแบบดำๆไปทั้งเมือง ซึ่งถ้าเกิดว่าเห็นปุยใส่เสื้อสีดำๆบ่อยๆ นั่นแสดงว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงของซัมเมอร์เนี่ยก็คือทุกคนก็คือใส่กันสีสันสดใส เวลาที่จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวก็จะถึงช่วงของการกักตุนสินค้า ปุยไม่แน่ใจว่าคนอื่นเนี่ยเป็นไหม คืออากาศเนี่ยเวลาที่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยก็คือจะหนาวมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากักตุนอะไรได้เนี่ยก็คือกักตุนไว้ก่อน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวันนี้ปุยก็เลยชวนพี่ริชาร์ดนะคะ ไปกันที่โกดังร้านขายของไทยนะคะ ที่เมืองดับลิน ถ้าเกิดว่าใครได้ยินคลิปก่อนหน้านี้ปุยจะพูดถึงเรื่องของโกดังสินค้า ร้านขายของเอเชียที่ปุยไปเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยเขาอยู่ที่ดับลิน2นะคะ ก็คืออยู่ในตัวเมืองเลย แต่ร้านที่ปุยจะไปวันนี้ก็คืออยู่นอกเมืองออกไปนะคะ ประมาณ 5 กิโลเมตรอะไรเงี้ย โกดังที่เป็นร้านขายของไทยเนี่ยค่ะเขาจะอยู่เหมือนกับว่าออกจากตัวเมืองไปนิดนึงเป็นเหมือนนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือเป็นตึกใหญ่ๆ แล้วก็เป็นโกดังเก็บสินค้าเลย ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีทั้งแบบหน้าร้านที่เป็นขายปลีก แล้วก็มีหลังร้านเนี่ยที่เป็นแบบขายส่ง จะขายกันแบบยกกล่องยกลัง ยกกระสอบ ยกแกลลอนกันเลยนะคะ คือขายปริมาณเยอะๆแต่ข้างหลังร้านนะคะเขาก็จะมีโกดังของร้านขายของเอเชียเลย โกดังอันเนี้ยเขาก็คือทยอยไปขายเอาไว้ที่ร้านในเมืองที่ปุยเดินไป 2 วันก่อนหน้านี้ วันนี้ก็คือมีโอกาสนะคะ ได้ไปที่นี่ปุยก็เลยอยากจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าที่โกดังเก็บสินค้าที่ดับลินทเวลเนี่ยบรรยากาศร้านเป็นยังไง แต่ว่าปุยจะไม่แบบลง detail ว่าเขามีขายอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมีขายเหมือนร้านที่ปุยเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ ที่อยากทำคลิปแบบนี้เนี่ยเพราะว่าปุยอยากแชร์ชีวิตความเป็นอยู่ เวลาที่เราย้ายไปอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไอร์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆ ไม่ค่อยมีคนรู้จักเลย คือคนไทยเนี่ยรู้จักน้อยนะ แต่ว่าอาหารไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย มีร้านอาหารไทยเยอะมาก มีร้านขายของไทยเยอะมาก ในตัวเมืองดับลินเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านที่ปุยพาไปเดินนะ จริงๆเขามีหลายร้าน แล้วก็มีแบบร้านใหญ่ ๆ ก็มีนะ ของก็เยอะกว่านี้อีกก็มีนะ ซึ่งสมัยนี้เรื่องอาหารไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลย สิ่งที่ต้องฝึกไปก็คือฝึกฝีมือการทำอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดใครติดทานอาหารไทยเนี่ยจะต้องทำอาหารไทยกันบ่อยมากเลยทีเดียว แต่สำหรับเครื่องปรุงรสต่างๆ วัตถุดิบเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ร้านขายของไทย ร้านขายของเอเชียเนี่ยเขามีขายเพียบ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่โกดังสินค้าแห่งนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกับปุยค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้ปุยก็มาถึงโกดังสินค้าร้านขายของเอเชียแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง ประตูทางเข้าของโกดังก็จะอยู่ด้านนี้ ทางเข้าร้านนะคะ ก็จะตกแต่งกับเหมือนที่ร้านที่อยู่ที่ดับลิน2 บรรยากาศจะคล้ายๆกัน ในส่วนของสินค้าที่ขายปลีกเนี่ย เขาจะขายสินค้าเหมือนกันอย่างที่ปุยบอก แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือที่เนี่ยเขาจะขาย หลายสินค้าที่เป็นแบบกระสอบนะคะ อันนี้ข้าวสารเนี่ยก็คือขายกันเป็นแบบกระสอบเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้าวสารหอมมะลิ ของไทยเรา ในส่วนของตู้แช่แข็งก็จะมีสินค้าเหมือนกัน เดี๋ยวปุยจะพาไปเดินดูข้างหลังในส่วนที่เขาขายเป็นแบบขายส่ง จะเห็นว่าในส่วนของขายส่งเนี่ยเขาจะมีกล่องเยอะเลย แล้วตอนนี้เนี่ยกำลังลดราคา อันนี้เนี่ยก็คือกะทิชาวเกาะนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเราเองกำลังลดราคาอยู่นะคะ ขายกันเป็นแบบยกกล่องเลย เดี๋ยวให้พี่ริชาร์ดยกมาดูนะคะ ก็คือกะทิ นี่คือกระป๋องเนี่ยประมาณ3,000 กรัมนะคะ ก็คือ 3 กิโลกรัมเลย ใหญ่มาก ซึ่งจะมีอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็คือมีหน่อไม้ดอง มีสับปะรด อันนี้ก็คือเป็นสินค้าไทย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อไปเป็นแบบยกลังเมื่อกี้เนี่ย ก็คือชาวเกาะนะคะ ก็คือกะทิชาวเกาะก็จะเป็นไซส์นั้น ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้เป็นสินค้าไทยทั้งหมดเลย จะเห็น แล้วก็มีขนุนนะคะ เป็นขนุนอ่อน อันนี้ก็คือขายยกกล่อง พี่ริชาร์ดเป็นคนชี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบตาเด็กสมบูรณ์นะคะ ซอสหอยนางรมก็คือเป็นยกลังแบบนี้เลย จะเห็นว่าเขาขายกันเป็นแกลลอนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น น้ำปลาตาปลาหมึกนะคะ ซื้อกันไปแบบยกลัง ต้มยำกุ้ง อันนี้ก็ซื้อกันแบบยกลังได้เลย เขาจะมีราคานะคะ ด้านขวามือก็จะมีไม้กวาดด้วยนะ ปุยติดไม้กวาดนี้มากเลยตอนอยู่เมืองไทยไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ย ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นซอสปรุงรสนะคะ เป็นยี่ห้อตาเด็กสมบูรณ์ อันนี้สินค้าไทยหมดเลย แล้วก็มีแบบ ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ อันนี้ขายกันเป็นแบบแกลลอนเลยนะ ข้างในเนี่ยเป็นแกลลอน ใหญ่มากเลยนะคะ กล่อง แล้วก็จะมีพวกแบบน้ำพริกเผา อันนี้ก็ของไทยทั้งหมดเลยนะคะ จะเห็นว่าของไทยเราเนี่ยเยอะมากเลย ในโซนนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องแกงกึ่งสำเร็จรูปนะคะ แกงมัสมั่นมีหลายเครื่องแกงมากเลยตรงนี้ก็คือเป็นกล่องสินค้าไทยทั้งหมด พี่ริชาร์ดไป survey อยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นสินค้าไทยด้านซ้ายที่เป็นกระสอบเนี่ยก็คือเป็นพวกแป้งทำขนมนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสินค้าไทยทั้งหมดที่เราดูเนี่ยก็คือเป็นพวกแป้งพวกอะไรเงี้ย คือจะเห็นว่าสินค้าไทยที่เนี่ยเยอะมากเลย นี่ก็คือเป็นโกดังสินค้านะคะ ที่เขาขายส่ง ด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นข้าวเหนียว ใครทานข้าวเหนียวเยอะซื้อกันไปเลยนะคะ เป็นแบบ ทั้งลังยกลัง ในส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือเป็นข้าวหอมมะลิจากเมืองไทยนะคะ ก็คือป้ายเป็นไทยเลย อันนี้ก็คือยกกระสอบเลย เดี๋ยวปุยเดินผ่านโกดังเก็บสินค้าของเขาที่เขากระจายไปที่ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นโกดังที่ใหญ่มากๆ คือทั้งตึกเนี่ยข้างในเขาเป็นโกดังทั้งหมด ในส่วนของการจัดเชลฟ์ลดราคาต่างๆ จะบอกว่าที่เนี่ยมีกะทินะคะ ที่เอาไปทำขนมหวานเนี่ยชาวเกาะเยอะมากเลย แล้วก็มีเบียร์สิงห์นะคะ โหเบียร์สิงห์เนี่ยคนนิยมทานมาก เดี๋ยวปุยมาดูในส่วนของขนมขบเคี้ยวนะคะ ที่ปุยชอบดู ก็จะมีพวกขนมหมีอะไรเงี้ย ที่เนี่ยขนมเยอะกว่าที่ในเมืองปุยว่ามีฮานามินะคะ มี ปลาหมึกทาโร่ที่เป็นเส้นๆอะไรเงี้ย คือที่เนี่ยมีเยอะปุยชอบมาที่นี่เรื่องขนม แล้วก็ขนมหมีแบบนี้นะคะ แล้วมี ขนมทองม้วน อันนี้ก็จากเมืองไทย ถ้าใครชอบทานถั่วนะคะ ก็จะมีพวกถั่วปากอ้าอะไรเงี้ย ถั่วที่เขาผ่าซีกถั่วเขียวอะ่ะ ก็มีทุกอย่างเลย และที่ปุยมาตามหาที่นี่ก็คือป๊อกกี้ ที่เนี่ยมีมาทุกครั้งเจอป๊อกกี้ทุกครั้งนะคะ ปุยชอบไม่ว่าจะเป็นรสนมรสช็อกโกแลต ถ้าเกิดไม่มีก็ไปซื้อของยี่ห้อประเทศอื่นนะคะ ก็มีเหมือนกันทานเหมือนกัน แล้วก็วันนี้ปุยได้ป๊อกกี้รสชาเขียว บรรยากาศของที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีร้านที่ขายส่งขายปลีก ถ้าใครต้องการมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ ก็ลองไปดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ